สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อนาคตไกล ว่าที่แพทย์ ยู เอส เอ เปิดภาพล่าสุด อดุลย์ สิบสาม หมูป่า ล่าสุดเป็นนักเรียนแพทย์ที่อเมริกา เป็นหนึ่งในทีมหมูป่าที่ติดถ้ำหลวงสำหรับอดุลย์สามอ่อน ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าขึ้นแท่นเป็นหนุ่มคนดังอีกคนแล้ว เพราะยอดติดตามอินสตาแกรมเกือบจะทะลุหนึ่งแสนแล้ว ปัจจุบันอดุลย์สามอ่อนเป็นนักศึกษาทุน Pre-Medical หรือหลักสูตรการศึกษาก่อนเข้าเรียนแพทยศาสตร์ เมื่อเทียบกับบ้านเรา อดุลเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเกรด สิบสอง ของโรงเรียน The Master School ในเมืองดอฟเฟอรี่ รัฐนิวยอร์ก ของสหรัฐ และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้รวบรวมภาพปัจจุบันของอดุลมาให้ได้รับชมกันด้วยครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปมาก ทั้งหล่อและภูมิฐานขึ้นสุดๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ